กล้องเป็นจั่งใด ลองดูซิ สวัสดีค่ะทุกคน ครั้งแรกครั้งแรกที่ไลฟ์เนาะ สวัสดีเด้อทุกคนเด้อ อ้อยก็เพิ่งสิลองไลฟ์เบิ่งครั้งแรก บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดน้อ เห็นกันบ่ สวัสดีจ้า ทักทายเข้ามาคุยเล่นนำกันได้เด้อ อืม เดี๋ยวๆ คอมเมนต์มาคุยเล่นนำกันได้จ้า พึ่ นี่ก็คือเพิ่งสิไลฟ์ครั้งแรกเนาะ เพราะว่าอ้อยก็บ่ บ่ บ่เคยไลฟ์เนาะ ก็เลยลอง ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด กล้องเห็นชัดบ่ มื้อนี้อยู่นี่ก็บ้านอ้อยก็ฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตก ฝนตก บ่มีหยังเฮ็ดก็เลยลอง ลองเบิ่งเนาะ ตามวิถี วิถีคนเหงาจ้า <laughs> วิถีคนเหงา เพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะ เอา มื้อนี้ก็สิมาไลฟ์ให้เบิ่งว่า อั่น ต้นไม้ที่อ้อยปลูกเนาะ ก็สิ สิมีต้นไม้อิหยังแหน่เนาะ ก็ ก็สิเอามาให้เบิ่งกันเนาะว่ามื้อนี้แบบว่าปลูก ช่วงที่ผ่านมาก็ปลูกต้นไม้หลาย กล้องเป็นจั่งใดวะ ชัดบ่ อือ อืม ได้อยู่ ลองดู ลองดูครั้งแรก อืม งงงงคือกัน <laughs> งงงง เพราะว่าบ่ บ่เคยไลฟ์เนาะ อ๋อ โอเค เดี๋ยว นี่ก็ต้น ต้นหนึ่งที่ต้นไม้ที่แบบว่าต้นแรกเนาะ อันนี้ที่ที่อ้อยแบบว่าเพิ่งได้มา <laughs> ว่าสิเฮ็ดลง อั่น ในคลิปวิดีโอก็บ่ ช่วงนี้ก็บ่ว่างเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรียนเนาะ ก็เลยบ่ บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่ามื้อนี้ก็เลยแบบว่า เออ ลอง ลองไลฟ์เบิ่งก่อนนะว่ามันเป็นจั่งใดว่าซั้นดอกหวา <laughs> อืม คอมเมนต์ อ่านตรงไหนคอมเมนต์ งง ทักทายเนาะพี่น้อง ทักทาย เพราะว่าก็นี่ก็ อ๋อ โอเค สิมืดมืดจักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ้านอ้อยมันฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตก เอา อ้อยสิพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง อันนี้คือแบบว่าลองกล้อง ลองแบบ ลองไลฟ์ลองกล้องเนาะ เดี๋ยวอ้อยสิหันกล้องพาไปเบิ่ง อั่น ต้นไม้ที่อ้อยปลูกเนาะ ลูก <laughs> ลูกลูกทั้งหลาย ปกติก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปไสเนาะ เนื่องจากว่าก็เทิง อั่น โควิดเนาะ โควิด แล้วก็ อั่น อ้อยก็ช่วงนี้ก็มันก็หนาวเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ออกไปไสเนาะ เอา กาแฟ อืม นี่ หันกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย พักพักพัก นี่ต้นไม้อ้อยก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าสิเวียนหัวบ่ เนี่ย นี่ก็คือต้น อั่น อิหยังเกาะ ต้นสักเนาะ ไทรใบสักหรืออิหยังหั้นแหละ แล้วก็ อั่น ฝั่งนั้นก็จะเป็น อั่น อิหยังเกาะ ต้นช้อนเงินช้อนทองเนาะ แต่ว่าอ้อยบ่ เพราะ เพราะว่าบ่ค่อยอยากนั่งฝั่งนี้ เพราะว่ามันแสงมันสะท้อนเนาะ แล้วก็อยู่ฝั่งนั้นก็สิเป็น อั่น พวกต้นไม้ต่างต่างนานาเนาะพี่น้อง อืม นี่ล่ะ เออ ลอง ตอนนี้ก็ อืม ลองกล้อง ลองกล้อง โอ้ ตรงนี้ก็สิขึ้นว่าอันนี้ อืม เอาเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่พี่น้องเนาะก็อันนี้คือแบบว่า เดี๋ยวอ้อยสิกลับมาไลฟ์ใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้ อันนี้อ้อยลองเบิ่งซื่อๆเนาะลองลอง test เนาะ <laughs> ลอง test ว่ามันสิเป็นจั่งแบบใดเนาะ โอเค เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่จ้า อืม